ราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดแบบใบสั่งจราจร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม รูปแบบ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร ฉบับที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าตามที่ได้มีประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมไว้แล้วนั้น โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร ให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับรูปแบบคำสั่ง ปรับเป็นพินัย ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ วรรคสี่ แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติจราจรทางบก ฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรไว้ โดยประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรมี สาม แบบ คือ หนึ่ง แบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรสำหรับให้กับผู้ขับขี่ ติด ผูก หรือแสดงไว้ที่รถ มีรายละเอียดเป็นไปตามแบบแนบท้ายประกาศนี้ แบบใบสั่งตามวรรคหนึ่ง ให้มีชุดละ สี่ แผ่น มีสี และวัตถุประสงค์สำหรับการใช้ โดยแผ่นที่หนึ่ง สีขาว ใช้สำหรับให้กับผู้ขับขี่ ติด ผูก หรือแสดงไว้ที่รถ แผ่นที่สอง สีเหลือง ใช้สำหรับส่งให้กับหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ปรับเป็นพินัยคดีจราจร เพื่อทำการบันทึกข้อมูลใบสั่งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของระบบสารสนเทศกลางที่เชื่อมโยงข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แผ่นที่สาม สีชมพู ใช้สำหรับมอบให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจปรับพินัย และแผ่นที่สี่ สีฟ้า ใช้สำหรับเป็นสำเนาคู่ฉบับเก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับผู้ออกใบสั่ง สอง แบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรสำหรับส่งทางไปรษณีย์มีรายละเอียดเป็นไปตามแบบแนบท้ายประกาศนี้ แบบใบสั่งตามวรรคหนึ่งให้มีชุดละสองแผ่น แผ่นที่หนึ่งใช้สำหรับส่งไปรษณีย์ให้กับผู้ขับขี่ เจ้าของรถหรือผู้ครอบครอง แผ่นที่สองใช้สำหรับเป็นสำเนาคู่ฉบับเก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับผู้ออกใบสั่ง สาม แบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรแบบอิเล็กทรอนิกส์ใช้สำหรับให้กับผู้ขับขี่ ติด ผูก หรือแสดงไว้ที่รถ มีรายละเอียดเป็นไปตามแบบแนบท้ายประกาศนี้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน